สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ เก้า จะพาทุกคนมาชมพระธาตุกู่แก้วสี่ทิศ ไปชมกันเลยค่ะ
พระธาตุกู่แก้วสี่ทิศ ตั้งอยู่ที่บ้านว่าน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลว่านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติ จากโบราณวัตถุที่พบสันนิษฐานว่าแหล่งโบราณคดีแห่งนี้คงเป็นชุมชนในสมัยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทวาราวดีระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก มีการนับถือศาสนาพุทธ โดยประดิษฐ์ใบเสมาขึ้นมาใช้ประกอบสังฆกรรม มีการสร้างสิ่งก่อสร้างที่น่าจะเป็นศาสนสถาน และมีการสร้างคูน้ำคันดิน เพื่อใช้กักเก็บน้ำในการอุปโภคบริโภคของคนในชุมชน สภาพปัจจุบัน คูน้ำและคันดินบางส่วนเปลี่ยนสภาพกลายเป็นพื้นที่นา ปัจจุบันเป็นที่ตั้งวัดเมืองคง ซึ่งเป็นวัดฝ่ายมหานิกาย รวมทั้งรูปปั้นของพญากตศิลา ซึ่งเป็นเจ้าเมืองผู้นำชาวเยอ มีการบวงสรวงกันทุกวันเพ็ญเดือนสาม หลักฐานที่พบ ซากโบราณสถาน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสภาพพังทลาย เนื่องจากการถูกลักลอบขุดหาวัตถุโบราณ เหลือสภาพเพียงเศษอิฐกระจายอยู่ทั่วไป
พระธาตุกู่แก้วสี่ทิศ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา ของทุกวัน กลุ่มนักท่องเที่ยว เน้นกลุ่มครอบครัว กลุ่มนักเรียน นักศึกษา เยาวชน วัยรุ่น ที่สนใจมาชมโบราณสถาน และศึกษาประวัติศาสตร์
การเดินทาง สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถมอเตอร์ไซค์ ราคาเข้าชม ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ พวกเรากลุ่มที่ เก้า ขอบคุณค่ะ